ตำนานพระพิฆเนศเสียงา นอกเหนือจากชาติกำเนิดที่แตกต่างกันไปแล้ว ยังมีตำนานเรื่องพระพิฆเนศเสียงา ซึ่งเล่าขานต่างกันไปนั้นมีความหมายหรือนัยยะแฝงอย่างไง มีทั้งหมดสี่ตำนานดังนี้ค่ะ ตำนานแรก ปรสุรามใช้ขวานจาม ปรสุรามนั้นเป็นอวตารของพระวิษณุเทพในปางที่หกกล่าวว่า ปรสุรามได้ยืมขวานจากพระศิวะไปทำลายเหล่ากษัตริย์ เมื่อเสร็จจากภารกิจจะเข้าเฝ้าที่เขาไกรลาส ระหว่างนั้นบริเวณที่นั่งในชั้นพระศิวะมหาเทพกำลังสนทนาอยู่กับพระนางปราวตี พระพิฆเนศไม่ยอมให้ปรสุรามได้เข้าพบ ปรสุรามโมโหเลยใช้ขวานของพระศิวะขว้างไปยังพระพิฆเนศ พระองค์จำใจต้องใช้งาช้างขวารับขวานนั้น โดยเหตุนี้เกรงใจบารมีในขวานของพระบิดาทั้งที่จะต่อสู้กันก็อาจทำได้ แต่จะมีประโยชน์อะไรกับการทำลายฤทธิเดชของอาวุธซึ่งเป็นของพระบิดาตนเอง ตำนานที่สองใช้เศียรช้างงาเดียว เมื่อคราวที่พระศิวะได้ทำพิธีโสกัน พระวิษณุเทพได้พลั้งเผลอวาจา ยังผลให้เศียรของกุมารนั้นหายไป ได้มีเทวองค์การให้หาเศียรของมนุษย์ที่เสียชีวิตมาต่อ แต่ปรากฏว่าในวันอังคารนั้นไม่มีมนุษย์ผู้ใดถึงคาด มีเพียงช้างงาเดียวที่นอนตายอยู่ทางทิศเหนือ จึงได้ตัดเศียรช้างที่มีงาเดียวนั้นมาต่อให้ ตำนานที่สามโดนพระศิวะใช้ขวานจามเมื่อคราวที่กุมารน้อยถือกำเนิดมาใหม่ๆ และได้เฝ้าปากทวารของห้องส่งน้ำของพระแม่ปราวตีนั้น พระศิวะไม่ทราบว่าเป็นลูก เลยเกิดการต่อสู้กัน พระศิวะโมโหจึงใช้ขวานขว้างไปโดนงาของพระพิฆเนศหัก ตำนานที่สี่ งาได้เองตามธรรมชาติ เมื่อคราวที่พระพิฆเนศต่อสู้กับอสูรอสุรภักดิ์ พระพิฆเนศได้ถอดงาของตัวเองขว้างไปที่อสูร อันเป็นความหมายของหนูกับช้างหนูกับช้างเป็นสัญลักษณ์ของการพึ่งพาและปรองดองในขณะเดียวกันก็แสดงให้เห็นถึงอำนาจและความมีชัยแห่งไฟที่อยู่เหนือกว่า จะเห็นว่าการเคารพนับถือพระพิฆเนศมีมาแต่โบราณด้วยศิลปะและความเชื่อที่แตกต่างกันออกไป โดยเฉพาะปัจจุบันเชื่อกันว่าเทพเจ้าที่ขจัดอุปสรรคและอำนวยความสำเร็จดังที่ประเพณีโบราณของชาวฮินดูได้สืบทอดกันมา การขอพรจากพระพิฆเนศก็ละม้ายคล้ายกับเทพฮินดูอื่นๆ คือเอาความบริสุทธิ์และความศรัทธาเป็นที่ตั้ง เพราะพลังอันเกิดจากการสั่งสมด้วยแรงบูชาและศรัทธาที่ฝังแน่นกันมานานยาวนานติดต่อกันหลายพันปี ย่อมจะก่อให้เกิดเรื่องที่ไม่น่าเชื่อได้เสมอ
สนใจถอดรหัสวันเดือนปีเกิดจากชะตาฟ้าลิขิต เบอร์โทรศัพท์อันเป็นมงคล หรือเปิดไพ่พรหมยานที่แม่นยำและชัดเจน กับอาจารย์ Anya Prommayan ทักไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า สาม ห้า เก้า สี่ สี่ หก สี่ หก หรือติดตามใน Facebook Anya Prommayan ได้นะคะ ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีบุญรักษานะคะ สวัสดีค่ะ